ผมมีเรื่องเล่า ของคนกลุ่มหนึ่ง อยู่ในสภากาแฟตอนเช้า ก็คงเป็นใครไม่ได้ตาจืดยายโก่ง แล้วก็ตาผัน ทั้งสามคน ข้าวก็จะใกล้เก็บเกี่ยวแล้วข้าวเหลืองอาราม รวงโน้มสวยงาม แต่ก็มีปัจจัยที่ตัวเองไม่ค่อยรู้ ว่าฟ้าฝนมันจะมาเมื่อไหร่ เออนี่ตาผัน ข้าถามอะไรเองหน่อยสิ เวลาเองจะเกี่ยวข้าวอะ เองรู้ได้ยังไงวะว่าฝนมันจะมาหรือไม่มา เห็นเองเกี่ยวทีไรเนี่ยโอ้โหท้องฟ้าเปิดสว่างไสวเนี่ยจะเกี่ยวตอนไหนก็เกี่ยวได้ โอ้ทิดจืด เรื่องแบบนี้ทิดจืดก็ต้องศึกษา เรื่องราวทฤษฎีต่างๆเอามาประมวลผลให้มันได้ ผมนี่ก็ไม่ได้เก่งนะแต่ก็ได้ลูกของเราเนี่ยแหละลูกเนี่ยมันช่วย มันโหลดอ่าแอปสเตชันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาให้ เฮ้ย แต่ผัน แกเนี่ยเหมือนจะดูดีนะแต่เอแกเนี่ยก็ยังฉลาดที่แกโง่อยู่นะ เขาเรียกว่าแอปสโตชัน เออคือว่าจะเป็นแอปอะไรมันก็อย่าไปสนใจมันมากเลยเอาเป็นว่าตอนเนี้ย มันจะรู้ได้ยังไงว่าฟ้าฝนมันจะมาเมื่อไหร่อ่ะ เออไอ้ก็ไอแอปตัวเนี้ยนะมันก็จะบอกบอกเราเลยว่า อีกกี่ชั่วโมง อีกกี่วันเนี่ย พายุมันจะเข้ามันจะพัดผ่านมาทางไหนเนี่ยเราจะรู้หมดเลย แต่ก็ ตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะนะแต่เห็นลูกเขาคุยกันเนี่ย ก็ว่ามันสามารถที่จะรู้เลยเนี่ยว่าปีหน้าเนี่ยฝนมันจะตกกี่ครั้งเนี่ย เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะ ตั้งแต่เกิดมาจนจะตายหาเนี่ยยังไม่รู้เลยยังไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถลิขิตได้ขนาดนี้นี่ก็ไม่ต้องมีหมอดูกันแล้วอะสิ ไอ้ว่าแต่ว่าเนี่ยอ่าไหนขอดูหน่อยสิว่ามันยังไงกัน เออมันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ลูกชายผมอ่ะเออ แต่มันสามารถรู้ได้นะ อ่าถ้า ถ้าพอที่จะมีความรู้หน่อยเนี่ยก็ผมก็จะแนะนำให้ไปโหลดมานะ ฮะ อะไรคือโหลดนะฮะอะไรคือโหลด โธ่อีโง่เอ้ยโหลดนี่ก็หมายถึงเนี่ยทำตัวเองเนี่ยให้มันต่ำเข้าไว้ ต่ำเข้าไว้ก็จะได้รู้ความชื้นของดินไงอีโง่ ไง งั้นแล้วพอผันน่ะโหลดได้ยังไงล่ะสูงจะดูตูดปอดสักขนาดนั้นน่ะ เออคือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยก็คือถ้ามีไอแอปตัวเนี้ยนะ แอป station ตัวเนี้ยนะมันก็จะช่วยเราได้นะ ก็ยังไงก็ลองดูนะเราเป็นชาวนาคนรุ่นเก่าก็จริงนะแต่เราก็ควรที่จะสนใจเรื่องราวสมัยใหม่ ด้วยมันก็จะช่วยเราได้นะ ไงเดี๋ยวก็ว่าจะไปถามไอ้ชิดดุลมัน เห็นมันเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย เห็นลงคลิปลงคลิปเดียวอะไรของมันอยู่น่าจะรู้ในเรื่องของแอปพลิเคชันอยู่บ้างนะ เผื่อชาวนาอย่างเราเนี่ยก็จะได้เตรียมความพร้อมได้ อ่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปค่อยดูกันเนาะ เออก็จบไปแล้วนะครับเรื่องราว ของชาวนาที่คุยกัน บางครั้งบางทีเนี่ยไอ้เรื่องของความสมัยเก่าสมัยใหม่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องจูนเข้าหากันจำเป็นจะต้องศึกษา ชาวนาแบบนี้ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จำเป็นจะต้องรู้ จะไปดูในเรื่องของฟ้าฝนฟ้าเขียวฟ้าครึ้มฟ้าดำมาสมัยก่อนก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วยังไงก็ลองดูนะครับการศึกษาแอปพลิเคชันเอามาใช้ในโทรศัพท์ของเราจะได้รู้ฟ้ารู้ฝนยังไงก็จะได้ช่วยกันได้ฝากเรื่องราวของอาจารย์ดุลไว้ด้วยครับ